ยังมีมุมเล็กๆรอเราอยู่ตรงนั้น รอให้เธอกับฉันออกไปค้นไปตามหา มุมนี้ไว้หย่อนใจเอาไว้นั่งห้อยขา
รุ่นค่ะเขาชอบเปลี่ยนนะคะหลายคนต้องเคยได้ยินกันว่าถ้ามีคนพิษณุโลกเขาต้องรู้จักกันดีค่ะ
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กันบนรถรางครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับกับการเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้ครับ
ชอบเปลี่ยนตรงที่ หวานฉ่ำแท้กล้วยตากเป็นหวานฉ่ำแท้กระแช่บ้านคลองนะคะรู้จักกระแช่กันหรือเปล่าคะหวานฉ่ำแท้กระแช่บ้านคลองนั่นเองนะคะ
ถ้ามีโอกาสนะครับพลาดไม่ได้จริงๆครับกับการนั่งรถรางชมเมือง บรรยากาศเรียกได้ว่า
เป็น
สองข้างทางนะครับเต็มไปด้วยวัดวาอารามที่สวยงามมากๆเลยครับ
เหล้าโบราณที่ทำมาจาก ตาลของเรานั่นเองนะคะต้นตาลยอดตาลของเรานั่นเองนะคะ
สำหรับ การที่จะนั่งรถรางนะครับก็ง่ายๆนิดเดียวนะครับ
เด็กวัยรุ่นเขาชอบเปลี่ยนกันนะคะ แล้วก็รถรางของเราได้ประกอบคำขวัญให้มาสอดคล้องกับคำขวัญจังหวัดพิษณุโลกอีก 3 ท่อนด้วยกันนะคะก็คือ
เดินทางไปที่ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ขึ้นรถรางนะครับ
ทับทิมนางพญาลือชื่อ แสนสัตย์ซื่อสุนัขพันธุ์บางแก้วไก่ชนสร้างแก้วพระนเรศวรค่ะทับทิมนางพญาลือชื่อก็คือหนึ่งในเบญจภาคีนะคะที่เบญจภาคีที่มีชื่อเสียง
อัตราค่าบริการนะครับ ผู้ใหญ่จะอยู่ที่ 40บาท และเด็กอยู่ที่ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับ ยังไงเดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบกันเลยครับ
ร้อยมีเดือนมีดาวมีดอยอีกเป็นล้าน มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล อยู่ที่เมืองไทยบ้านของเรา ไม่ได้อยู่ไกลจนสุดขอบฟ้า ไม่ต้องไปหาจนสุดความฝัน แค่เปิดประตูก้าวออกไปแค่นั้น ฝันก็เป็นจริง มีมุมสวยสวยไว้วาดฝันอีกเป็นร้อยมีเดือนมีดาวมีดอยอีกเป็นล้าน มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล อยู่ที่เมืองไทย
ครับหลังจากที่เราได้นั่งรถรางนะครับชมเมืองซึ่งผ่านจุดสำคัญนะครับแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายในจังหวัดพิษณุโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดนางพญาวัดราชบูรณะนะครับผ่านศูนย์ราชการนะครับแล้วก็เข้าไปในบริเวณเมืองผ่านตัวสถานีรถไฟพิษณุโลกด้วยนะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเมืองที่น่ารักแล้วก็มีความสวยงามมากๆเลยครับ หลังจากที่เราได้วนรอบๆแล้วนะครับก็จะมาหยุดที่ตรงนี้นะครับเป็นจุดแรกนะครับก็คือบริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับ
ความรู้สึกมหาศาล อยู่ที่เมืองไทยบ้านของเรา ไม่ได้อยู่ไกลจนสุดขอบฟ้า ไม่ต้องไปหาจนสุดความฝัน แค่เปิดประตูก้าวออกไปแค่นั้น
ครับต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็น 45 นาทีที่ประทับใจมากๆเลยครับได้ดูบรรยากาศโดยรวมของจังหวัดพิษณุโลกนะครับเรียกได้ว่า ได้รู้ถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองแห่งนี้นะครับแล้วก็ได้ดูบ้านเมืองตึกราบ้านช่องนะครับสวยงามมากๆเลยครับสำหรับคนที่ต้องการมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับโดยใช้รถรางนะครับในการโดยสารท่องเที่ยวนะครับสามารถมาขึ้นได้ที่แห่งนี้เลยนะครับผมวัดพระศรีรัตนวรมหาวิหารนะครับเปิดบริการทุกวันครับผมเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับไปจนถึงบ่าย 3 โมงเย็นเลยครับ
อยู่ที่เมืองไทยบ้านของเรา มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล